ว้าวว้าวว้าวเขาบอกไว้ก่อนนะว่าผมเป็นคนประเภทที่จะเลือกดูอนิเมะ จากโปสเตอร์นะฮะ แล้วก็ side art นะครับผม เพราะว่าผมเนี่ยให้ความสำคัญกับ คุณภาพแอนิเมชันแล้วก็ความเจริญหูเจริญตาในการรับชมเป็นอันดับต้นๆนะฮะ อันดับสองก็คือเนื้อเรื่องนะครับผม The World End with You นะฮะ อนิเมะที่สร้างมาจาก Game นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้ผมสนใจมากๆเลยนะครับผม เนื่องจากที่ side art โปสเตอร์อะไรเองก็ดีเนี่ยโหแม่งแบบ เฮ้ย มันเท่ว่ะ มันมันสวยอ่ะ มันสวยอ่ะ มันเจ๋งอ่ะ มัน cool อ่ะ ผมชอบว่ะ ผมชอบแอนิเมชันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมแทบไม่เห็นซีนที่แบบ หลุดเลย นะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีการต่อสู้โดยใช้ ซี จี แต่ก็ blend ได้ดีนะครับ ก็ดูเนียนตาไม่ได้ขัดหูอะไรมากนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับในคุณภาพแอนิเมชันแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนหลังๆคุณภาพแอนิเมชันมันมีหลุดบ้างหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมขอดูแม่งแค่ตอนเดียวก็พอ <laughs> คือแม่งแบบ <laughs> นี่ทำให้ผมได้แง่คิดใหม่นะฮะในการเลือกดูอนิเมะใดๆก็ตามนะฮะ นั่นก็คือ โอเคคุณภาพแอนิเมชันก็คือเรื่องสำคัญจริง แต่เรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การเล่าเรื่องและเนื้อเรื่องนะครับผม ไม่ไหวนะฮะผมดูตอนที่หนึ่งของเรื่องนี้ แทบอยากจะบีบคอตัวเองตายนะฮะ แม่งแบบ <laughs> คือมันเล่าเรื่องยังไงอะเนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เล่าเรื่องแบบเส้นตรงมากๆเลยนะฮะ เล่าเรื่องแบบ เดินเดินอยู่แล้วก็ไปเจอเพื่อนไปเจอสาวไปเจอนากามะคุยคุยกัน แล้วก็มีมอนมาให้ตีจบ arc ที่หนึ่ง จบห้านาทีแปดนาทีแรก ส่วนแปดนาทีต่อมาก็เดินเดินคุยกัน แล้วก็ไปเจอเพื่อน แล้วก็แล้วก็มีมอนมาตีจบ arc ที่สองในแปดนาทีรอบที่สองและแปดนาทีรอบที่สามก็เดินเดินคุยกันไปเจอเพื่อน แล้วก็มีมอนมาให้ตี จบ arc ที่สามจบหนึ่งตอนยี่สิบสี่นาทีได้ <laughs> กูอยากจะฆ่าตัวตาย เนื้อเรื่องไม่ไม่มีอะไรเลย เล่าเรื่องก็แบบส้นตีนจัด <laughs> ไม่ไหวนะครับ bye bye เลยครับเรื่องนี้ ผมเข้าใจเหตุผลแล้วแหละว่าทำไมเรื่องนี้มันได้คะแนนน้อยมากๆใน เอ็ม เอ แอล นะฮะ ทั้งๆที่คุณภาพแอนิเมชันออกจะดูดี <sighs> ไม่ไหวนะ ไม่ไหว นะครับข้อคิดที่ได้วันนี้ก็คือคุณภาพแอนิเมชัน อันดับหนึ่งนะฮะ การเล่าเรื่อง อันดับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผม เนื้อเรื่องอันดับ หนึ่งจุดสอง นะครับผม drop ครับเรื่องนี้ไม่ดูครับ ไม่แนะนำให้ดูครับ